อย่าใช้วิธีแบบนี้แปลภาษาอีก
ความเร็วช้า และยังต้องสลับหน้าจอบ่อยๆ แถมแปลผิดบ่อยๆ ด้วย
แอปนี้เลิกใช้ได้แล้ว
ใช้LINEก็แปลได้ รองรับมากกว่า 100 ภาษาทั่วโลก พิมพ์ t2go แล้วกดค้นหา เลือกเพิ่มเพื่อนแล้วเริ่มใช้งาน การตั้งค่าภาษา ตั้งค่าภาษาที่ต้องการแปล เสร็จแล้วและปิดหน้าต่าง รองรับการแปลข้อความ รองรับการแปลข้อความรองรับการแปลเสียง รองรับการแปลกลุ่ม เพิ่มหุ่นยนต์และผู้สนทนา แล้วสร้างกลุ่ม ใช้งานง่ายและสะดวกมาก จำนวนผู้ใช้เกิน 5,000 คนแล้ว ยังรออะไรอยู่ รีบลองดูเลย